สวัสดีค่ะ มาพบกับเป๊ปซี่อีกแล้วนะคะ กับการสปอยหนังสือสไตล์เป๊ปซี่ค่ะ นะคะโอ้ทุกคนดีใจมากๆนะคะ ที่แบบว่ามีโอกาสได้มาสปอยหนังสือให้กับแต่ละคนได้ฟังนะคะ ซึ่งวันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นหนังสือชุดที่นี่อารยะเล่มที่เก้านะคะ ก็คือพูดถึงในเรื่องของคนกล้าสร้างได้นะคะ โมเดลบ้านสามหลังนั่นเองนะคะ หนังสือเล่มนี้เป็นการพูดถึงคนกล้าสร้างได้เขียนโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะหนังสือในชุดนี้นะคะ ก็คือจะมีคนดีคนเก่งคนกล้านะคะ คือสร้างได้ทั้งหมดเลย แต่ว่าเล่มนี้จะเป็นการพูดถึงคนกล้าสร้างได้ค่ะโหหลายคนเคยถามตัวเองไหมคะว่าแบบ ก็ฉันเป็นคนแบบว่าไม่ได้เก่งอ่ะก็คือแบบไม่ได้มีความสามารถอะไรมากมายจะทำยังไงก็คงทำได้แค่นี้ ทุกคนคะ ไม่ดีค่ะไม่ดีอย่าคิดอย่างนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่า หนังสือเล่มเนี้ย เหมาะกับทั้งคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง และคนที่มั่นใจในตัวเอง และคนทุกๆกลุ่มเลยค่ะว่า จริงๆแล้วความกล้าของเรานะคะ เราสามารถสร้างได้ค่ะ และคนกล้าก็สามารถสร้างได้ จริงๆแล้วการทำสิ่งดีหลายอย่าง หรือว่าการการทำเพื่อส่วนรวมเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยต้องอาศัยความกล้านะคะ ทุกคน และหนังสือเล่มนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของแบบ ความกล้าที่จะพูดถึงว่าเราจะสามารถพัฒนาตนเองอ่ะให้เป็นคนที่มีความกล้าได้ยังไง เราจะฝึกทักษะอะไรบ้าง เราจะฝึกการบริหารยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีคำคมหนึ่งของอาจารย์นะคะ ซึ่งท่านได้เขียนไว้ว่า ความกล้าเท่านั้นที่ผลักดันให้สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้น เห็นไหมคะ ความกล้า ความกล้าเท่านั้นนะคะที่จะผลักดันเราอะไปทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ สิ่งที่เอ๊ะมันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้นะ แต่มันจะเกิดขึ้น ถ้าเราเป็นคนที่มีความกล้านะคะ แล้วก็จะเป็นการพูดถึงว่าเอ้ยความกล้าเนี่ยคือให้นิยามความหมายว่าความกล้าเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมความกล้ามันก็ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ความกลัว แล้วเราก็จะแบบพัฒนาของตัวเราเองยังไง ถ้าเราเป็นคนที่มีความกล้าแท้ไม่ใช่ความกล้าเทียมนะคะ แล้วก็พร้อมกับแบบว่าเราก็ต้องแบบมองแบบมีไอดอลใช่ไหมคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็จะพูดถึงโมเดลบ้านสามหลัง ก็จะมีในเรื่องของพ่อแม่ใช่ไหมที่เราแบบว่าดูเป็นแบบเป็นไอดอลของเรา หรือคนในครอบครัวของเราปู่ย่าตายาย คนที่อยู่ในครอบครัวของเราเป็นไอดอลของเรานะคะ แล้วก็พูดถึงครูใช่ไหมคะ ครูอาจารย์คือสถานศึกษาค่ะ ที่โรงเรียนที่มหาลัยของเรา ก็เราก็มีไอดอลคนคนนั้นที่คอยสอนเราคอยสร้างเราใช่ไหมคะ แล้วก็ พูดถึงผู้นำผู้นำทางจิตจิตภาพนะคะ ก็คือหมายถึงคนที่แบบโอ้ยเรามองแล้วบอกคนเนี้ยเป็นคนที่ทำเพื่อส่วนรวมเจ๋งมากๆเลยทำเพื่อผู้อื่นโหแบบว่าอุทิศตัวเสียสละ มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็มองคนคนนั้นแล้วก็เป็นไอดอลให้กับเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโมเดลบ้านสามหลังซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยคือทุกคนอ่ะสามารถหาอ่านได้นะก็คือในเล่มนี้แหละเพราะว่าเป๊ปซี่อ่ะแค่สปอยหนังสือเฉยๆนะแต่ว่าเล่มนี้ก็ทำให้เรารู้ว่ามันสำคัญกับเราจริงๆในการที่เราเองเนี่ยจะต้องฝึกตัวเราเองให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความกล้านะคะแล้วก็ใช้ทฤษฎีหลักหมุดนะคะที่จะฝึกให้เราเป็นคนกล้าเป็นคนกล้าต้นแบบนะคะให้กับสังคมให้กับประเทศชาตินี้นะคะซึ่งบอกว่าผลลัพธ์แห่งชีวิตนะคะจะยิ่งใหญ่และทรงคุณค่าเพียงใดขึ้นอยู่กับความกล้าค่ะนะคะแม้ว่าจะดีและเก่งแต่ปราศจากความกล้าก็จบนะคะความกล้าเท่านั้นสร้างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นความกล้าเท่านั้นเปลี่ยนคนธรรมดาเป็นวีรบุรุษที่โลกยกย่องได้เรานะคะจะเป็นคนกล้าได้ก็ต้องกล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องที่เชื่อว่ามันดีแท้มันงามแท้แล้วก็มันจริงแท้นะคะตลอดทั้งชีวิตของเราก็เลยบอกเลยว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่คนกล้าในนิยามนี้ก็คือเป็นคนกล้าในโมเดลบ้านสามหลังนะคะต้นแบบที่ทรงอิทธิพลในการสร้างคนให้เป็นคนดีคนเก่งคนกล้านะคะเพื่อนำการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทางที่เป็นเชิงบวกต่อสังคมนะคะก็อยากจะฝากทุกคนไว้ให้ไปติดตามเล่มนี้แล้วก็ไปหาอ่านดูนะคะอยากจะฝึกความกล้าให้กับตัวเองต้องอ่านเล่มนี้เลยค่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเล่มหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ